สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ มื้อนี้เราจะมาอัปเดตอาการงัวครับพี่น้อง ในบรรยากาศฝนตกครับ พายุเข้าอึ่งฮ้อง อ่า ตอนนี้เข้าสัปดาห์ที่หกนะครับ แผลเพิ่นจากสัปดาห์ที่สี่แผลเพิ่นก็เริ่มจะ ตอนนี้เป็นสัปดาห์ที่หกแผลเพิ่นก็เริ่มจะแห้งแล้วครับ เริ่มจะหลุดครับ มันจะเป็นฮากนะครับพี่น้อง เป็นฮากน้อยๆ ตุ่มน้อยๆหลุดออกเบิดครับ แล้วก็จะติดอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวมันจนแห้งอีหลีมันจั่งสิหลุดออกเองนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆฮากนะครับ เป็นฮากน้อยๆติดไว้ หนึ่งนะครับ น่าจะหลุดหมดนะครับพี่น้องครับ ซุมตุ่มน้อยๆนี่ครับ หลุ หลุดหมด นี่ครับพี่น้อง มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ตัวนี้รอยดึงของเพิ่น หรือว่าเป็นฮากขนก็บ่จักครับ ก็บ่น่าจะแม่นฮากขนนะครับ น่าจะเป็นฮากที่หลุดออกมานี่ล่ะครับ มันเป็นคล้ายๆขนนะครับ เป็นหลายๆ เป็นหลายๆเส้นคล้ายๆ มันเป็นคล้ายๆขนนะครับพี่น้อง มันเป็นหลายๆเส้น คล้ายๆกันกับไอ้ฮากแก้วต้นไม้นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง อันนี้คือผมรอยดึงออกมานะครับ เข้าอาทิตย์ที่ เข้าสัปดาห์ที่หกก็เริ่มซื่นนะครับ แต่ว่าเพิ่นยังบ่อยากให้จับโตนะครับ เพิ่นนี่ยังบ่อยากให้จับโตอยู่ เพิ่นน่าจะเจ็บล่ะครับ ไหน นี่ครับพี่น้อง มันจะเป็นขาวๆเห็นบ่ครับ เป็นขาวๆเป็นฮากเส้นน้อยๆครับ มันติดอยู่ นี่ ชัดเจนบ่ครับ เดี๋ยวจะ ซุมนี้น่าจะเป็นแค่แตกใหม่ครับตัวนี้ น่าจะบ่มีฮากนะครับ แต่ตัวใดมันแตกมันจะบ่มีฮากครับ แต่ถ้าตัวมีฮากมันจะบ่แตกนะครับ มันจะแห้งลงแล้วก็เป็นลักษณะแบบที่เราเห็นนี่ล่ะครับ เออๆๆๆๆ ตอนนี้แม่เพิ่นก็ขาก็ยังบวมนิดหนึ่งนะครับ ยังบวมอยู่ เพราะว่าเพิ่นยังตุ่มอยู่นี่ นี่ครับ ตุ่มเพิ่น อิหยังล่ะ โอ๊ย ตุ่มอยู่หม้องเทิงข้อขาขึ้นมาครับ ตัวนี้แยกออกมาต่างหากนะครับ สองตัว แล้วก็จะมีอีกห้าตัวที่อยู่อีกคอกหนึ่งครับ อยู่นำกัน ซุมนั้นเป็นลูก ที่ผสม ผสมโตครับ มันเป็นบ่แรงครับ ซุมลูกผสมโต นี่ครับ ซุมนี้ก็น่าจะ อืม น่าจะหลุดนะครับ ซุมนี้ แต่ว่าต้องใช้เวลาครับ ผมคิดว่าอีกประมาณสาม สองถึงสามเดือนพู้นล่ะครับ ทางแม่เพิ่นก็แห้งแล้วครับ แห้งเบิดซุตุ่มแล้ว ยังแต่ขาครับที่บวมนิดหนึ่ง ครับพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีกห้าตัวที่มันเป็นนะครับ อีกคอกหนึ่งครับผม